ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแจกซองtruemoneywallet นะครับ จากการที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาทำการดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอปของผมนะครับในแต่ละคลิปที่ผมได้โพสต์ออกไปนะครับ ซึ่งเวลาผมถอนได้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่างเช่นแท็บคอและยิมรีเสิร์ชที่ผมจะพูดในต่อไปนี้นะครับ หลังจากที่ผมกดสร้างซองนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้มานะครับ ผมก็จะมาทำการแจกซองtruemoneywallet ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมแจกบ่อยๆก็ฝากเข้าไปดาวน์โหลดแอปกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสร้างซองเปล่านะ ซึ่งกฎกติกาเนี่ยผมก็จะบอกไว้ท้ายคลิปนั่นเอง ก็ไปพบกับแอปนี้ครับ แอปที่ผมจะพูดนะครับ แอป Gym Research นะครับ ก็แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่เราจะสามารถเอา point นะครับไปแลกเป็น truemoneywallet ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้เงินจากแอปนี้เหมือนกันนะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ครับ ก็แอปนี้นะครับสมัครด้วยเมลนะ ซึ่งเราจะต้องใช้ชื่อที่ลงทะเบียนเข้า truemoneywallet นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดถูกก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลทั้งสอง ข้อความลงไปแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดถูกนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะมี 90 150 และ 300 นะครับ ซึ่งเป็นรายการแรกนะ ซึ่งคนที่มาใหม่นะครับ ก็จะได้รับลดถึง 10%ในการจาก 410 ก็จะเหลือ 405 คะแนนนะครับ ในการแลก 90 wallet นะครับ ซึ่ง ในการแลกนี้นะครับ ก็จะใช้ 405 แต้มนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะบอกกติกานะ ของเจ้าซองtruemoneywallet นะครับ ผมก็จะทำการแจกตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปรับกันได้ในตอนนั้นได้เลยนะ ซึ่งก็จะเกิดถ้าอยากให้ผมแจกบ่อยๆนะครับ ก็ฝากดาวน์โหลดผ่าน ลิงก์ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมาแจกท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่จากลากันไปฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีกุจุกรู